แฮมแฮมทุกคนครับมาแล้วครับผมสำหรับ skill ที่เรารอคอยนะครับผมก็คือตัวของน้องเอริเซียนั่นเองนะครับโอ้โห เรียกว่าเป็น meta ใหม่กันเลยทีเดียวนะจ๊ะมา <coughs> รายละเอียด patch นะครับในวันที่ 13 ก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะว่ามีอะไรจะเข้ามาบ้างนะฮะตัวของน้องเนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับผมตัวของอัศวินใหม่นะครับก็คือตัวตำนานอย่างเอริเซียนะครับผม ซึ่งตัวของ skill เอริเซียเนี่ยดีมากนะผม เป็นระดับตำนานนะครับอยู่ในกลุ่มคณะปฏิวัตินะครับแล้วก็เป็นประเภทสมดุลนั่นเองครับเพื่อนๆ skill พื้นฐานครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวเนาะแล้วก็ทำ damage เนี่ยแรงตามค่ากายภาพนะครับทุกคนนะเฮ้ย เดี๋ยวนะกายภาพอีกแล้วเหรออันนี้ไม่แน่ใจ รอบก่อนเป็นเวทอันนี้กายภาพนะเรามาดู skill กันต่อนะ skill ที่1ครับผม แสงแห่งสวรรค์โอ้โหชื่อเท่จัดนะครับเป็นการโจมตีแบบหมู่นั่นเองนะครับผมสร้างความเสียหายเนี่ย 80% ของ damage กายภาพนะครับ1ครั้งเนาะแล้วก็สร้างความเสียหายตายตัวนะครับ775จำนวน1ครั้ง มันให้ความรู้สึกอันนี้มันจะคล้ายๆกับตัวของ พวกแบบแพนตันไหมเป็น feeling ประมาณนั้นนะครับ damage ตายตัวนะก็ถือว่าเป็นตัว damage dot อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ใบหมู่นะครับผม ใบหมู่โอกาสติด 50% นะครับผมแล้วก็ต่อเนื่อง2 turn นะครับอารมณ์ feeling เดโรนนะครับผมประมาณนั้นนะครับใบไม่สามารถใช้ skill ตัวของ Active ได้นะครับในขณะที่มีเอฟเฟกต์เนาะทีนี้ถ้าอัปเดต skill นะครับก็คือปริมาณเนี่ย ตายตัวเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ย775 กลายเป็น 1,285 ซึ่งถือว่าเยอะนะเอาจริงก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมขึ้นเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วก็อัพนะครับ skill เนี่ยจะได้ในเรื่องของการใบ้เนี่ยตอนแรก 50 กลายเป็น 60 เปอร์ด้วย ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับผมต่อไปครับผม skill ที่2นะครับทุกคนนะเป็นการตีหมู่อีกแล้วนะครับผมสร้างความเสียหายเท่ากับ 100% ของ damage กายภาพ1ครั้งนะครับแล้วก็ลด turn buff ของเป้าหมายนะครับผม2 turn โอ้โหเดี๋ยวนะ แสดงว่าตัวนี้มันสามารถลด turn buff หมู่ได้นี่หว่าลด turn buff หมู่ก็จะเป็นแทโอตอนนี้ที่ผมมีนะแล้วก็จะเป็นตัวของแบบซิเวต้านะที่เห็นลด turn buff หมู่แล้วก็ลินไหมแล้วก็จะมีตัวของแบบ น้อง เอลิเซียด้วยนะครับผมที่มีการลด turn buff หมู่ได้อันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราพลาดเป้า 100% 3 turn อัตราพลาดเป้าเนี่ยเหมือนกับทำให้ศัตรูตีวืดอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ แล้วก็ลด turn buff ก็คือลด ระยะเวลาของ buff นั่นเองนะครับตัวนี้น่าจะเป็น meta ในการตีปราสาทอยู่เหมือนกันนะแล้วก็กิลก็น่าจะใช้ได้รวมถึง arena ก็น่าจะแจ่มเหมือนกันนะครับถ้ากิน skill นะครับผมหรืออัปเดต skill ก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายเนี่ยจากตอนแรก100กลายเป็น115นะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มผลเข้าเป้านะครับผมตรงนี้นะครับผม ปรับอัตราพลาดเป้านะครับผมอ๋ออัตราพลาดเป้าตอนแรกอยู่ 36% ตอนนี้กลายเป็น 48% นั่นเองนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับต่อไปครับผมถ้าเป็น C6 ครับลด turn buff 3 turn โอ้ ลด turn buff 3 turn นี่แทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะทุกคนนะโดน skill นี้ลด turn buff นี่น่าจะหายไปได้เลยนะผม3 turn นี่ผมว่า2 turn ก็เก่งแล้วนะอันนี้3 turn ไปนี่คือดูเดือดอยู่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเป็น C6 อ่ะน่าสนใจนะครับต่อไปครับ Passive Skill นะครับผู้นำคณะผู้นำของปฏิวัตินะครับเอ้ยอันนี้เป็นตัว leader เหรอเนี่ย ศัตรูทั้งหมดนะครับผมจะเกราะแตกตลอดเวลา 20% นะครับอารมณ์ feeling แบบวานิซ่านะครับผมหรือจะเป็นแบบพวกบิกกิตหรือพวกเอสนะครับเกราะแตกได้เฟี้ยวนะครับแล้วก็ตนเองนะครับให้ตัวของน้องตนเองนะครับผมโล่ป้องกันจะเท่ากับ 160% ของ damage กายภาพของผู้ร่าย3 turn นะครับทำงานเพียงแค่1ครั้งนะฮะหาก HP ของตนน้อยกว่า 50% นะครับภูมิคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดต่อเนื่อง2 turn นะครับ ก็เป็นเหมือนกับโล่กัน damage นั่นเองครับ2 turn เนาะทำงาน1ครั้งนะฮะแสดงว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตายยากนะครับตายยากอารมณ์ feeling พวกคลายประมาณนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ต่อไปครับพันธมิตรทั้งหมดครับเพื่อนๆนะเมื่อ skill ของตนทำงาน1ครั้งครับจะเป็นการขจัดนะครับผม debuff นะฮะ2ผลนะครับ2อันนะฮะก็คือแบบถอน buff แดงได้2สถานะแดงได้นั่นเองครับ น่าสนใจ น่าสนใจคือคุณแค่กด skill อะเมื่อ skill ของเราทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ skill 2ก็ตามเนี่ยคุณสามารถถอน buff สถานะแดงได้แล้วนะครับโอ้ยตัวนี้ดีนะผมว่าไต่หอน่าจะ work แล้วก็ตีคนน่าจะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าอัปเดต skill นะครับเกราะแตกแต่ตอนแรก20เป็น24ครับถ้าเป็น C2 เพิ่มให้แค่ตัวของตนเองนะผมเพิ่มปริมาณ เพิ่มฟื้นฟูหาก HP ของตนต่ำกว่า 50% นะครับผมฟื้นฟูเท่ากับ 165% ของ damage กายภาพทำงาน1ครั้งนะครับอันนี้ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับคางูระนะครับผมนอกจากการสร้างโล่แล้วไม่พอยังสามารถที่จะฮิวให้ตัวมันเองได้ทำให้ตัวมันเองตายยากมากๆเฮ้ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยทุกคนเพราะว่าตีหมู่ใบได้นะครับผมแล้วก็ตีหมู่ลด turn buff ได้โอ้โหเก่งมากนะครับแล้วก็เกราะแตกได้ด้วยอันนี้ผมว่าเป็น meta ใหม่ของกายภาพเลยนะเนี่ย <laughs> ของที่ผมว่าใส่ก็น่าจะเป็น feeling แบบ ผลเข้าเป้า2ก็ได้นะแล้วอีก2อาจจะเป็นแบบ feel แบบ damage หน่อยคล้ายๆกับการทำของผมว่าคล้ายๆคางูระเลยนะครับประมาณนี้ถ้าจะเน้น damage ก็ได้เน้นได้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเล่นยื้อๆได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมี fix damage ตายตัวด้วยนะครับผมน่าสนใจน่าสนใจนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันก่อนนะครับวิดีโอของพี่แกเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาดูกัน <coughs> โอ้แต่ว่า skill ดูดีมากเลยทุกคน skill ดูดีจัดนะครับ มาครับ คือน้องน่ารักไม่เหมาะสมกับ skill เรา skill มึงโหดเกินนะเพื่อน <laughs> skill น้องเด่นโดดเด่นมากเลยนะแต่ว่าแบบนะตามนั้นแหละ แสงอันศักดิ์สิทธิ์ เน้นๆแน่นๆ อือหือ ใครทำรูปภาพดีมากจริงๆบอกตรง <laughs> กล้องเขาทำได้ดีจริงนะครับผมกล้องมุมกล้องดีมากนะครับผม ต่อไปนะครับก็มีการเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นะครับผม4ตัวนะครับผมตัวแรกนะครับวินดี้นะครับเป็นตัวของกลุ่ม Seven Knights นะฮะอันนี้ บอสเบาบางนะครับผมปริมาณเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นที่บอสจะได้รับ 26%อู้อันนี้บอสเบาบางนะอันนี้สำคัญเลยแหละทุกคนเพราะว่ามันทำให้เราทำ damage กับบอสได้แรงขึ้นอย่างพวกแบบ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น raid น่าจะน่าสนใจนะครับแล้วก็พวกนักเดินทางจุติน่าจะเล่นได้เหมือนกันนะโอ้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีนะครับดีเลยอ่ะ อือฮึน่าสนใจน่าสนใจต่อไปก็คือ เมลเปโรเหรอเป็นกลุ่ม Dark Knight นะครับผมสัตว์เลี้ยงอันนี้พันธมิตรทั้งหมดนะครับผมเพิ่มอัตราใช้ผลตลอดเวลานะครับผมแล้วก็เพิ่มเข้าเป้าตลอดเวลานะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบ feeling CC เนาะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับผมก็คือ U เป็น4จักรพรรดินะครับโอ้ยอันนี้ก็ดีนะศัตรูทั้งหมดครับลดเกราะตลอดเวลาครับผม 10% ลดปริมาณฟื้นฟูตลอดเวลา 32% อู้อันนี้ดี อันนี้เอามาเล่นพวกกับทีมถึกนะครับเอามาแก้ทีมถึกได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปครับผมคารัมนะครับผมเป็นอดีตสี่จักรพรรดินะครับพันธมิตรทั้งหมดก็คือเพิ่มอัตราบล็อกแล้วก็ลดทอนนั่นเองครับอันนี้ก็เหมาะกับการเล่นถึกๆทนๆนั่นเองนะครับผมบล็อกเนี่ย 15% แล้วก็ลดปริมาณที่ได้รับเนี่ย 8% นั่นเองนะครับแล้วก็คอนเทนต์ใหม่นะผมเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องของหญิงสาวนักปฏิวัตินะครับผมแล้วก็จะเป็นกลุ่มนักเดินทางแห่งวงแหวนนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าในกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ประมาณนั้นละกันเนาะ <coughs> แล้วก็จะมีการเพิ่มตู้นู่นนั่นนี่นะครับผมต่อไปครับเป็นการเพิ่ม costume นะครับก็จะเป็นตัวของแทโอยอนฮีแล้วก็คลายนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็เป็นตู้ของแบบ ร่างที่เราเล่นกันในตัวของนักเดินทางจุตินั่นเองนะครับมีคนขอมาเยอะมากเนาะก็เลยแบบจัดให้ตามคำขอนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับโอ้แต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวมตัวใหม่เนี่ยผมว่าเก่งเลยนะเอาจริงๆภาพรวมตัวใหม่ผมว่าโดเดพอสมควรนะครับผมน้องแบบน่ารักมากนะครับผม แล้วก็ skill ดีด้วยผมน่าจะเอานะต้องมีติดไว้เลยอันนี้ต้องมีติดไว้เรื่องลด turn เรื่องเร่ง turn นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใบ้หมู่ได้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆจริงๆนะครับใครที่ชอบน้องก็คอมเมนต์ได้นะครับ